เรารู้ว่าเราคิดอีก มันซ้อนกันอยู่
ก็รู้เราแหละ
อ๋อ
รู้เราที่ไปรู้อย่างอื่นน่ะ
รู้เรา เรารู้แล้วกลับมารู้เรา
ใช่ถูกต้องใช่เรารู้แล้วกลับมารู้เรา
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารู้เราแล้วเป็นไง
มันคาใจมันบอกว่า ทำไมมันรู้ตัวนี้มันก็รู้ไอ้นี้มันก็รู้ว่ากูรู้อ่ะ
ก็กลับมารู้เรา
อ๋อ
กลับมารู้เรา กลับมารู้เราเป็นไหม
เป็นค่ะ
ลองกลับสิ
ก็ เหมือนรู้คนอื่นแล้วก็เหมือนตัวเองอ่ะรู้เหมือนสิ่งมารู้ว่า
เอาไมค์ไม่ได้ยิน
รู้ว่าเพื่อนคนนี้เพื่อนแต่ กลับมารู้ว่ากูรู้ว่าเขาเป็นเพื่อน
แล้วยังไงแล้วกลับมารู้เราผู้รู้ว่าเขาเป็นเพื่อน
เขากลับมาผู้รู้ก็รู้เขาว่าเป็นเพื่อนเก่า แล้วในใจมันก็บอกว่า กูทำไมรู้กูรู้มันรู้เฉยๆอ่ะ
เห็นไหมทุกคนเนี่ยจะชินกับคำพูดที่ว่าในใจมันบอกว่าแต่จริงๆคือในจิต
อ๋อ
ในจิตมันพูดว่า
มันพูดว่า
เมื่อตากระทบรูปหูกระทบเสียงมันมาปรุงต่อในจิต
ค่ะ ค่ะ
และในจิตก็เลยปรุงขึ้นมาตามความพอใจไม่พอใจถูกไหมหรือเสียงที่ได้ยิน
ค่ะค่ะค่ะ
ปรุงว่า
รู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อน
รู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนแต่จิตมันปรุง
ค่ะ
ถูกไหมจิตมันปรุงขึ้นมาแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าจิตปรุงไหลตามจิตเข้าไปถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยเกิดตัวตนก็เลยเป็นเรารู้
เป็นเรารู้
เรารู้เลยตอนแรกคือมันเป็นแค่จิตตสังขาร พอไม่มีสติในขณะนั้นเนาะมีการไหลเข้าไปร่วม มันเป็นเรารู้ทันที
เป็นเรารู้
เมื่อเป็นเรารู้ก็แก้ไม่ยากก็คือ
ต้องกลับมารู้เรา
ใช่ถูกต้อง วิธีการแก้ไม่ว่าจะแก้แช่ แก้อาการแก้อะไรก็แล้วแต่ อย่างเดียวเลยวิธีการแก้จำไว้ให้ดีคือ กลับมาหาตัวเราผู้รู้ผู้ภาคให้ได้แล้วจะหลุดทั้งขยวง ไม่ใช่แก้อย่างอื่น เพราะว่ากลับมาหาตั้งแต่ต้นจิตจิตตสังขารถูกไหมก็กลับมาหาตัวเราได้เนี่ยมันหลุดทั้งยวงไหม เข้าใจว่าหลุดทั้งยวงไหม ไอ้ที่ว่าเราติดแช่เราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้ไปหาหลวงพ่ออันนั้นว่าอย่างนั้นอย่างนี้ พอกลับมารู้ตัวเราอ่ะ มันจะหลุดเป็นยวงเลยหยุดเป็นยวงเป็นขณะขณะแล้วก็หยุดไปเลยเป็นยวง นี่คือวิธีการแก้ประการเดียวคือกลับมารู้ตัวเราให้ได้มาเห็นจิตตสังขารผู้รู้ผู้ภาคให้ได้ ความพ้นทุกข์มันอยู่ตรงนี้ อาศัยสติสัมปชัญญะที่ต่อเนื่องอย่างที่เราทำอ่ะ แต่ที่มันไม่เห็น ที่มันยังไม่เห็นที่มันยังไหลเพราะอย่างเดียวคือสติสัมปชัญญะคือไม่ต่อเนื่องแล้วก็สัมมาทิฏฐิก็คือบางคนคือไม่ถูกต้อง หนทางไม่ชัดเจน ตรงนี้สำคัญกว่านะ ต่อให้แคทมีความเพียรมากแต่แพทยังมีมิจฉาทิฏฐิเส้นทางไม่ชัดความเพียรแพทก็สูญเปล่า เพราะเป็นไปด้วยอวิชชากิเลสตัณหา มันจะมีตัวเราไปได้รับผลประโยชน์หมดเลย หมดเลยนั้นแต่ถ้าเพียรถูก มีความเพียรโดยชอบมีความเป็นอยู่โดยชอบ มีความเพียรอันถูกต้องเพียรอย่างเงี้ยจะเพียรเพื่อไถ่ถอน มีใครได้ไหม มีใครเป็นอะไรไหม แต่เราสังเกตนะพวกเราไปคอร์สกันมาหมดแหละหลายคอร์สหรือผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะ พอออกจากสมาธิได้กันเกือบทุกคน ไอเราไม่ได้ ทำไมเราไม่ได้กับเพื่อนเลยวะเดี๋ยวกูต้องได้อะไรสักอย่างนะไปหาจนได้อะนะ <laughs> เป็นไหม กลัวแบบกลัวเขาว่าเราแบบสมาธิไม่ดีอะนะไม่ได้อะไรกับเพื่อนเขาได้สภาวะกันหมดแล้วเขาไปส่ง ไอ้เราว่าสภาวะมันเป็นยังไงทำไมเราไม่รู้ไม่เห็นอะไรแสงสีเสียงก็ไม่มีอะไรก็พยายามจะปรุงเมื่อไหร่มันจะมาแสง เมื่อไหร่มันจะมาเสียงไปไหม
เป็น
ผลสุดท้ายมันมีอะไรนิดหน่อยกูว่าอันนี้ได้แล้วเดี๋ยวกูไปส่ง
เป็นอยู่ทุกวันเลย
ตลกกันนะตลกเลย คือขำ คือขำมาถ่างพานะไม่หลงอะไรนักหนานะ แล้วก็ หนทางเราเนาะเชื่อไหมว่าถ้าใครอายุยังน้อยอยู่ แล้วเข้ามาศึกษาพระสัทธรรม และได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมตั้งแต่อายุยังน้อยนะจะไม่หลงทางหรือหลงน้อยมาก แต่เราเนี่ย คือเราก็เข้ามาตอนอายุเราไม่เยอะนะแต่เราไม่ได้ยินพระสัทธรรม เราได้ยินคือ เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิเนาะ ไม่ตรงกับพระสัทธรรมเราเรียกว่ามิจฉาทิฏฐินะ ต้องเข้าใจว่ามิจฉาทิฏฐิไม่ใช่ว่าเขาสอนผิดแต่สอนไม่ตรงกับพระสัทธรรม เข้าใจตรงนี้ไหม สอนไม่ตรงกับความพ้นทุกข์อะนะ สอนให้เป็นคนดีบ้างสอนจริยธรรมบ้าง สอนสวดมนต์บ้างสอนให้ยึดติดในตำราบ้างเข้าใจไหมสอนให้ เข้าฌานออกฌานบ้าง อันนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ เพราะไม่ได้สอนตรงกับพระสัทธรรม คือความเป็นจริง ที่คัดง้างไม่ได้ แต่ทุกคนมีวิบาก ยอมรับมันซะ ที่เราต้องผ่านอาจารย์คนนู้นมาก่อนผ่านอาจารย์คนนี้มาก่อนเจอคนนี้มาก่อนเจอคนนั้นมาก่อนเจอไม่มีใครอยากเจอหรอกมาถึงไม่เคยอยากเจอความจริงเลยเนาะ ใช่ไหม น้องแม่ชีตุ้มก็ไม่รู้ผ่านมาเท่าไหร่เนาะ ไม่ผ่านเลยแล้วมันมาเจอตอนแก่น่ะ พอผ่านมาเยอะนะปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคืออะไรเกศ ปัญหาคืออะไรไหมไอ้สัญญาที่เคยจำไว้ที่เป็นจิตตสังขารมันโคตรเร็วเลยนะความรู้น่ะ มันเถียงมันนะไม่อ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้นะอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เราเรียนมาไม่เป็นอย่างนี้นะอันนี้มันเป็นอย่างนี้นะอาจารย์คนนี้สอนอย่างนี้นะอย่างนี้นะโอ้เห็นไหมเห็นอะไรไหม ความรู้ไงและเรายังไม่เคยได้ยินว่าต้องมารู้จิตตสังขารใช่ไหมไม่เคยถ่ายถอนไอ้นี่ก็ทำงานตลอดถูกไหมล่ะ ไอ้คนสอนก็สอนไปแต่ไอ้นี่ก็คิดตลอดไม่ใช่อาจารย์ก็10 คนน่ะมันเคยเรียนมาอาจารย์ก็ตีอยู่ในหัวมันน่ะ โอ้ตอนนั้นหัวกูอยากระเบิดเลยนะ คือแบบมีแต่อาจารย์เต็มหัวกูหมดแล้วจะเอาคนไหนอะไปหาอรหันต์มาเยอะไง ใช่ไหม แล้วก็กรรมฐานก็ฝึกทุกกอง เอาขนาดนั้นนะเอาไม่ทุกกองกลัวไม่พ้น ทำอันนั้นทีทำอันนี้ทีทำอันนั้นที โอ้กว่าจะไม่ได้ยินได้ฟังพระสัทธรรม นั้นพวกเราเนี่ยที่ได้ยินได้ฟังพระสัทธรรมอ่ะ ประเสริฐมากมีบุญมาก คือแบบไม่รู้ว่าจะมากยังไงแล้วอ่ะแค่ได้ยินได้ฟังอ่ะมันไม่ใช่เป็นของปุถุชน คนภาวนาเยอะๆแต่เขาก็ไม่ฟังพระสัทธรรมเขาอยากจะฟังแค่ความสงบก็มีเขาอยากจะฟังแค่คนดีก็มีเขาอยากจะฟังว่าให้ชีวิตเขามีความสุขไม่มีทุกข์ก็มีใช่ไหม แต่น้อยคนที่จะเลือกฟังพระสัทธรรม ตรงเดียวกับความพ้นทุกข์เลย น้อยไหมเราว่าไม่รู้ 0.00 เท่าไหร่เนาะ วันนี้ก็เลยไม่ไปบังคับใครใคร ฟังไม่รู้เรื่องใครไม่อยากฟังใครอะไรนิมนต์ออกได้เลย เพราะอันนี้ไม่ใช่คอร์สก็เลยกล้านิมนต์ออก เพราะจะได้ซัดเต็มที่อะนะอยากให้คนแบบ มีใจใจให้กันอะนะ มันจะได้คุยกันง่ายถูกไหมถ้าไม่อยากพ้นทุกข์ก็ไปทางอื่นจ้ะ ทางนี้คือประตูเปิดอย่างเดียวคือเพื่อพระนิพพาน ตรงเดี่ยวเข้าสู่พระนิพพานอย่างเดียว ทางนี้น่ะ นี่แหละที่พวกเราซ้อนกันมายิ่งพวกเราไปติดสภาวะเยอะแล้วเชื่อมันเยอะ แล้วไม่เข้าว่าจะฟังครูบาอาจารย์ว่าครูบาอาจารย์บอกชี้อะไรนะนั่นแหละ เครื่องขวางเราทั้งนั้นเลยถูกไหม นั้นคนที่ไปเรียนตำรา คนที่ไปเรียน พระไตรปิฎกไปเรียนอะไรต่ออะไรต่างๆมาก่อนน่ะ จะมีปัญหาเยอะ เพราะมันขวางเยอะ แล้วเราก็มีคำถามนะตอนนั้นเรายังไม่มันไม่มีความแจ้งนะจะเอาไอ้ที่จำมันเนี่ยทิ้งยังไง ปัญหาใหญ่ของเราเลยคือมันปวดหัวมากน่ะ คือมันรู้ไปหมดอะแต่มันไม่พ้นทุกข์อะ ไม่รู้จะมันออกยังไงอะ พอเห็นปุ๊บมันรู้ไปหมดเลยอันนี้ต่อสมมติว่ามีพระสูตรไหนพระสูตรไหนไม่รู้พระสูตรไหนต้องต่อแล้วมันก็คิดไปหมดเลยอ่ะ มันรู้ไปหมดนะเดินตรงนี้ต่อนะดูลมหายใจตรงนี้ต่อนะอันนี้เรียกกายในกายคือมันรู้ธรรมไปหมด แล้วเวลาอาจารย์พูดมานะมันก็รู้ไปหมด ทีนี้ถ้ามันฝึกสติไม่มากพอรู้มันก็อยากอวดรู้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม เป็นอึ่งอ่างอีกแล้ว ออกลายถ้าลายใครสวยเนี่ยตัวยิ่งใหญ่เนาะดูลายด้วย ลายบางคนไม่ค่อยสวยเพราะเบ่งไม่เยอะ แต่ลายบางคนนี่สวยเลยนะโอ้โหกูสวยเนี่ยกูรู้เนี่ย ลายมันขึ้น ตัวกูใหญ่ เจ้าสัญญาออกยังไง ตอนนั้นก็คิดว่าจะสัญญาออกยังไง คิดเหมือนคนโง่อะนะ ไม่รู้จะยังไงมันทุกข์อะอยากเอาไอ้นี่ออกอะ จะวางครูบาอาจารย์ยังไง ก็รักทุกองค์อะ ศรัทธาทุกรูปแต่การสอนไม่เหมือนกันสักรูป เป็นไหมเพราะว่าเราไม่ใช่เราคนเดียวอะนะ แล้วพระเจ้าสอนอะไรกันแน่ เริ่มกลับมาแล้วพระเจ้าสอนอะไรกันแน่วะ เริ่มถามตัวเองพระเจ้าสอนอะไรกันแน่ ตอนพระเจ้าตรัสรู้เป็นยังไง พระองค์ไปฝึก เข้าฌานมาได้ฌาน7ฌาน8เนาะถึงความไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรถูกไหมมันเป็นอารมณ์มันว่างไปหมดนะเนาะ แต่ท่านก็ยังไม่พ้นทุกข์ ท่านก็ยังถามอาจารย์ท่านว่า อย่างเงี้ยมันออกมาเนี่ยมันก็ยังมีความทุกข์อยู่มันยังไม่พ้นทุกข์ ท่านจะแนะนำไปหาอาจารย์ที่ไหนไหมท่านบอกไม่มีแล้ว เราก็ไม่รู้ว่ามีอาจารย์ที่ไหน ท่านว่าอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีอาจารย์ที่ไหนอีก แต่ที่เรารู้คือตอนนี้ไม่มีแล้วสูงสุดอะคือแค่นี้ ท่านก็เริ่มต้นคิดค้นหาวิธีเองเนาะทั้งทรมานกายตัวเอง ทั้งหาวิธีอย่างที่เราได้ศึกษากันนะเนาะ ทำตนให้ลำบาก ทำตนให้ลำบากทรมานกายตัวเองเนาะอดข้าวหวังว่าถ้ากายนี้ดับไปจะไม่ทุกข์จนซูบผอมก็ต้องกลับมากินอาหารใหม่ ก็เวียนหาวิธี วันหนึ่งเหมือนมันนั่งว่าพอพระพุทธเจ้าถึงจุดนั้นน่ะทำอะไรอีก เหมือนกับท่านรู้ว่าหนทางที่ท่านทรมานตนเองไม่ได้แล้วเนาะไม่ใช่ละ ท่านกลับมาคือไม่ทรมานตนเองเนาะ ไม่กลับมาตัวเองเนาะแล้วท่านก็นึกถึงตอนที่ท่านอายุสักกี่ขวบไม่รู้อะที่ไปนั่งใต้ต้นหว้าเนาะ แล้วเห็นลมหายใจ เนาะแล้วจิตมันรวมเข้ามา ท่านนั้นนึกแค่นั้นเนาะ แล้วท่านก็ไปนั่ง ท่านนั่งเห็นอะไร ตอนนั้นยังไม่มีบัญญัติว่าสติ ตอนนั้นยังไม่มีบัญญัติว่าขันธ์ห้ายังไม่มีบัตรตัวเราผู้รู้รู้ตัวเรายังไม่มีบัญญัติคือสังขารทั้งหลายไม่มีอะไรเลยอะที่เราจำมาน่ะเราอยากล้างตรงนี้ไง แล้วพระเจ้าเห็นอะไร เห็นในสิ่งที่มันปรากฏ อะไรมันปรากฏให้รู้ก็รู้มันเห็นมัน อย่างตรงไปตรงมาโดยที่ไม่เอาภาษาเลย ไม่เอาภาษาเลยพอจับจุดตรงนี้ได้แบบเหมือนมันกับเหมือนเห็นแสงสว่างนะไม่เอาภาษาเลย รู้ ในสิ่งที่มันปรากฏ แล้วก็ รู้แบบไม่แทรกแซงแบบไม่เข้าไปเป็นเพราะว่าเคยหลงรู้มาแล้วเคยเอาตัวเราไปรู้มาแล้วทำมาหมดทุกอย่างแล้ว ทำมาหมดทุกอย่างแต่ไม่เคยสู้ซื่อกับมันเลย แล้วไม่เคยรู้ตัวเราเลย ไม่เคยซื่อกับมันนะ พอซื่อกับมันรู้แบบซื่อๆซื่อๆซื่อๆกับมัน มันก็เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงอะ กายเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นจิตเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น มาจับจุดตรงนี้ได้ ก็เลยเอาตรงนั้น มาผสมผสานเป็นไกด์ไลน์ในการทางเดินอะนะ ก่อนบัญญัติยังไม่ได้บัญญัติเลย ก่อนที่ครูบาอาจารย์มาแจกแจงบรรยายอะย้อนไปถึงเหมือนเราย้อนไปถึงต้นเรื่องมันอะ ก่อนมีคัมภีร์ยังไม่มีคัมภีร์เลยเนาะแล้วเราก็เอาตัวเรามาศึกษาคัมภีร์เนาะ เอาตัวเรามาศึกษาขันธ์ห้าเนาะเอาตัวเรามาศึกษาอริยสัจสี่เนาะเอาตัวเรามาปฏิบัติธรรมเนาะถูกไหมแต่ก่อนมีตัวเราก็ยังไม่มีตัวเรานะก่อนมีบัญญัติก็ยังไม่มีบัญญัติและท่านรู้อะไรเลยรู้อะไร ก็ตรงๆกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นนึกถึงหนังอะ อยู่ๆท่านนั่งหลับตาใช่ไหมถ้าคนได้ดูหนังเจ้าชายสิทธัตถะเนาะก็จะมีภาพพญามารมาเต็มเลยเนาะ ก็คือความคิดความนึกความรู้สึกมาลบเล้ามาพูดมาเสนอมานางรำก็มาล่อใช่ไหมที่ใจท่านออกไป แต่ท่านนั่งดูอย่างเงี้ย รู้ เหมือนน่ะพอเราดูหนังตรงนั้นน่ะนะที่มันเคยดูมาเหมือนมันรู้ว่าหนทางคืออะไรอ่ะ ก็จับจุดตรงนั้นแหละ รู้มันตะพึดตะพือนะ นี่แหละจับจุดตรงนั้น พอจับจุดตรงนั้นปุ๊บ มันก็ ไม่ได้ทำอะไรนะอะไรเกิดขึ้นมีให้รู้อยู่แล้วนี่ถูกไหม ถูกไหม มีให้รู้อยู่แล้วเพราะไอ้นี่ทำงานอยู่แล้วใช่ไหม ขันธ์ห้าทำงานอยู่แล้ว ขันธ์ห้าเป็นธรรมอยู่แล้ว ขันธ์ห้าบริสุทธิ์อยู่แล้ว ขันธ์หาขันธ์นี่เป็นขันธ์เพียวๆนะ ขันธ์นี่เป็นขันธ์เพียวๆนะ ขันธ์ไม่ได้เป็นกิเลสนะเชื่อไหม กิเลสไม่ได้มีที่ขันธ์นะกิเลสจริงๆมีที่จิตนะจิตที่ยึดมั่นถือมั่นแต่ขันธ์เพียวๆนะ แต่เมื่อไหร่รู้ว่ามีกิเลสอยู่ที่จิตเห็นจิตตสังขารผู้รู้ผู้ภาคพุทธะก็เกิดขึ้นตรงนั้นนะนั่นกิเลสกับพุทธะเกิดขึ้นที่เดียวกัน เข้าใจว่ามันอยู่ที่เดียวกันไหม รู้จิตตสังขารตื่นไหม ตื่นไหมหลุดไหม ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไหม นี่ต่างหาก คำว่าพุทธะ นั่นในตัวเรามีพุทธะอยู่แล้วใช่ไหม แต่พุทธะมันไม่ตื่น พุทธะมันหลับไหลไปกับจิตตสังขารและอารมณ์และกองขันธ์ห้า ก็แค่มาปลุกพุทธะให้ตื่นถูกไหมตื่นอย่าหลับไหลอย่าไหลไปตามจิตตสังขารอย่าไหลไปตามจิตตสังขาร รู้ในจิตตสังขารพุทธะก็ตื่น จากพุทธะที่เป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเต็มที่ก็ตื่นทีละน้อย เหมือนดอกบัวที่ค่อยๆบานเนาะค่อยๆบานออกค่อยๆบานออกใช่ไหมล่ะ นั่นแหละการปฏิบัติธรรม เนี่ยเฝ้าสังเกตพวกนี้ มันเป็นเรื่องของเราล้วนๆนะ เราต้องสังเกตชีวิตตนเราเอง ชีวิตของเราเอง การปฏิบัติธรรมคือเหมือนเรานั่งดูสารคดีอะแล้วเราสังเกตชีวิตสัตว์ ถูกไหมสังเกตทั่วเลยเนาะ ให้กลับกันส่องกล้องมาใหม่ ดูตัวเองอันนั้นเราไปดูสัตว์เนาะเราก็จะเห็นโอ้สัตว์เป็นอย่างนี้นะอันนี้มันกินนมนะอันนี้มันออกมาเวลานี้นะมันคลอดลูกอันนี้นะผสมพันธุ์อย่างนี้เนาะมันอายุเท่านี้เรารู้ไปหมด ใหม่หันใหม่หันเข้ามาตัวเอง เหมือนให้รู้ที่ไปแอบดูสัตว์ป่าที่เขาทำสารคดีอะนะวิจัยตนเอง ทำงานที่สุดท้ายให้ได้ ทำงานที่สุดท้ายให้เสร็จ และส่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้คืองานวิจัยตนเอง และเอาผลงานชิ้นเนี้ย ส่งพระพุทธเจ้าให้ได้ เมื่อวิจัยตัวเองชีวิตตัวเองจนคล่องจนชำนาญเขาเรียกว่าชำนาญในโลก ชำนาญในกองขันธ์ห้ารู้รอบในกองสังขาร เอาตรงนี้แหละไปส่งพระพุทธเจ้า ไปยืนยันว่าคำสอนของท่านมีจริง แต่ไม่ใช่มีใครไปส่งจริงๆนะอันนี้ภาพประกอบขึ้นมาเฉยๆว่ามันเป็นคล้ายๆลักษณะอย่างนั้น เดี๋ยวจะบอกเอาไปส่งตรงไหนพุทธเจ้าก็ไม่มีฟังให้รู้เรื่องนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ยกขึ้นมาให้เห็นภาพอะเนาะไปส่งพระพุทธเจ้าว่าคำสอนพระพุทธเจ้ามีจริง ต้องรอใครการันตีไหมไม่ต้องรอใครการันตีเลยพระพุทธเจ้าเดินมาเลยยื่นเลย คำสอนของพระองค์แจ่มแจ้งนะ ข้าพเจ้าแจ่มแจ้งนักประจักษ์นักรู้แล้วว่าคำสอนพระองค์มีจริง พ้นทุกข์ได้จริง มันต้องถึงจุดนี้นะ คือมันแบบไม่ต้องให้ใครมา confirm หรือมาถามใครอ่ะ กล้าผลงานไปโชว์เลย กับพระพุทธองค์ ไม่เป็นประการอื่นคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ถึงกล้ามาเป็นพยานให้กับตนเอง แล้วก็ออกมาชักชวนผู้ที่หลงอยู่ว่า ความหลงเป็นแบบนี้นะ พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้และมันตื่นได้แบบนี้ นี่แหละไม่เสียชาติเกิด จบเนาะ